สวัสดีครับน้องๆ เค ยู แปดห้า ทุกคนที่ได้สมัครเข้ามาเรียนคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาของพวกเรานะครับ น้องๆครับ พี่อยากจะบอกกับน้องๆว่าน้องๆจะไม่ผิดหวังเลยที่น้องๆได้เลือกเรียน ที่นี่คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา ซึ่งเป็นคณะชั้นนำของภาคตะวันออก คณะเราตั้งอยู่ท่ามกลางอุตสาหกรรม มันเป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีโอกาสได้ไปฝึกงานในบริษัทชั้นนำระดับโลกและระดับประเทศ น้องๆครับ นอกจากการเรียนรู้แล้วน้องๆจะได้รับความรักความอบอุ่น จากพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ ในการผ่านการเรียนรู้และการทำกิจกรรมต่างๆ คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาของเรานะครับ เรียนแล้วมีความสุข เล่นแล้วมีความรู้ อยู่แล้วมีความรัก เรียนแล้วมีความสุขหมายความว่าน้องๆจะได้เรียนในสิ่งที่น้องๆตั้งใจจะได้เรียนและสามารถนำความรู้ความเข้าใจที่ได้จากการเรียนไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ เล่นแล้วมีความรู้ น้องๆจะได้ทำกิจกรรมต่างๆ นอกเหนือจากห้องเรียน ได้ร่วมกิจกรรมการสร้างเครือข่ายกับพี่ๆเพื่อนๆ และชุมชนโดยรอบคณะของเรา อยู่และมีความรัก น้องๆจะได้สร้างเครือข่ายกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ รวมถึงครูบาอาจารย์ ที่จะมอบความรักความอบอุ่นให้น้อง เรียนแล้วมีความสุข เล่นแล้วมีความรู้ อยู่แล้วมีความรักที่นี่คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา ขอเป็นตัวแทนของคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาทุกคน ต้อนรับน้องๆ เค ยู แปดห้า ทุกคนครับ